คิดง่าย รวยง่าย จับคู่บนนะครับ มีทั้งหลักสิบหลักหน่วย ชุดที่สามแล้ว แจกสูตรฟรี งวดวันที่สิบหก กรกฎาคมหกเจ็ด มีตัวไหนบ้างเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ มีชุดที่สามแล้วชอบชุดไหนก็จัดไปนะครับ หรือว่าทั้งสามชุดเลือกไว้แล้ว เด็ดๆอยากจะเอามาชนกับอาจารย์ในห้อง วี ไอ พี ก็ สมัครได้เลยนะครับ ชุดที่สาม มีคู่ไหนบ้าง ไปดูกันครับเดี๋ยวมาดูวิธีทำ งวดที่หนึ่ง หลักสิบเก้ากับศูนย์ หลักหน่วยแปดกับสามจับคู่เก้าแปดเก้าสาม ศูนย์แปดศูนย์สามหวยออกศูนย์สามนะครับ ศูนย์สาม ถูกต้องครับ งวดที่สอง หลักสิบหนึ่งกับสอง หลักหน่วยหกกับหนึ่งจับคู่ หนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง สองหกสองหนึ่ง หวยออกสองหกครับนี่ถูกต้องแล้วครับ งวดที่สามหลักสิบเจ็ดกับแปดหลักหน่วยหนึ่งกับหก จับคู่เจ็ดหนึ่งเจ็ดหก แปดหนึ่งแปดหก หวยออกแปดหนึ่งครับตรงนี้ ถูกต้องนะครับแปดหนึ่ง งวดที่สี่หลักสิบเก้ากับศูนย์หลักหน่วยแปดกับสามจับคู่ง่ายๆ เก้าแปดเก้าสามศูนย์แปดศูนย์สาม ออกเก้าแปดครับ ถูกต้องเก้าแปดตรงนี้ งวดที่ห้าหลักสิบหนึ่งกับสองหลักหน่วยหนึ่งกับหก จับคู่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหก สองหนึ่งสองหก หวยออกหนึ่งหกครับ ถูกต้อง งวดที่หกหลักสิบแปดกับเก้าหลักหน่วยศูนย์กับห้า จับคู่ เก้าศูนย์ เก้าห้า แปดศูนย์แปดห้า หวยออกเก้าศูนย์ครับ ถูกต้อง งวดที่เจ็ด หลักสิบเก้ากับศูนย์ หลักหน่วยสามกับแปดจับคู่เก้าสามเก้าแปดศูนย์สามศูนย์แปด หวยออกเก้าสาม รวยรวยครับ งวดที่แปดหลักสิบเก้ากับศูนย์หลักหน่วยเก้ากับสี่ จับคู่เก้าเก้าเก้าสี่ศูนย์เก้าศูนย์สี่ หวยออกศูนย์สี่ถูกต้อง งวดที่เก้าหลักสิบเก้ากับศูนย์หลักหน่วยแปดกับสามจับคู่ เก้าแปดเก้าสามศูนย์แปดศูนย์สาม หวยออก ศูนย์สาม ถูกต้องแล้วครับ ศูนย์สามนี่ก็ออกบ่อยนะ งวดที่สิบสอง หลักสิบหนึ่งกับสอง หลักหน่วย เก้ากับสี่ จับคู่ หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ สองเก้าสองสี่ วันที่สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ด ชอบคู่ไหน ชอบชุดที่สามชุดที่สองหรือชุดที่หนึ่ง ตัดสินใจได้นะครับ หรือจะเหมาทั้งสามชุด วิธีทำก็มีเดี๋ยวครับ ถ้าใครสนใจจะดูห้อง วี ไอ พี ขอเชิญนะครับ งวดที่แล้วแต้มสิบหน่วยบนสามแต้มเก้าแต้มออกศูนย์สาม หน่วยล่าง เลขล่างเก้าครับวันนี้เป็นตัวไหน ตามดูได้ครับ แต้มล่างทุ่มเท รวยทุ่มเทเจ็ดแต้มนะครับ เจ็ดแต้มดิ่งลงมาเลย งวดต่อไปเป็นตัวไหนที่ดิ่งลงมาหรือจะเลื่อนเป็นตัวไหนบ้างอยู่แนวนี้ครับ เด่นสุด คือทางซ้ายมือครับจากสูตรหลายหมื่นสูตร สิบหน่วยบน หมดไปแล้ว สามศูนย์ศูนย์สามครับ หลักแสนรางวัลที่หนึ่งนี่หัวใจหลักอาจารย์จะพาทุกคนพิชิตรางวัลที่หนึ่งนะครับ ถูกกันทุกคน ที่อยู่ในห้อง รายปีนะครับ หลักแสนอาจารย์ให้สี่กับสองออกสี่สามสี่ห้าศูนย์สามมาสี่ หลักหมื่นให้สามตัวเดียวเห็นไหมครับ นี่จากสามร้อยของงวดนะครับ เนี่ยได้สาม ออกสี่สามสี่ห้าศูนย์สามกับหลักหมื่นคือสาม ตัวเดียวตรงๆหลักพันก็ให้แปดรองสี่ ออกสี่สามสี่ห้าศูนย์สาม รางวัลที่หนึ่งใกล้กันมาแล้วครับทุกคน นี่ล่างก็ได้แปด ได้แปดนะครับ สิบบนมหัศจรรย์ สามศูนย์ศูนย์สาม แอดไลน์มาเลยนะครับรายปีมีสิทธิ์ถูกรางวัลที่หนึ่ง ช่องอาจารย์ เป็นหนึ่ง เสมอให้ครบรางวัลที่หนึ่งเลย ช่องอื่นยังไม่เห็นมีใครทำ นะครับ อาจารย์ขอท้าว่า ดีที่สุดนะครับ สมัครที่ ไลน์ ไอ ดี นี่นะครับรายปี มีรางวัลที่หนึ่งครบถ้วนให้ มีแต้มมีปักหลัก แสนหมื่นพัน ร้อยสิบหน่วยครบ โอเคครับมาดูวิธีการทำสูตรสิบหน่วย กลุ่มที่สามนะครับ เอารางวัลที่หนึ่งตั้ง ที่จะคำนวณนะครับ สองตัวล่าง สามตัวหน้าครั้งหนึ่งครั้งสองเลขท้ายสามตัวครั้งหนึ่งครั้งสองนะครับ วิธีคำนวณใช้หลักหมื่นบวกร้อยครั้งที่หนึ่ง บวกร้อยครั้งที่หนึ่งบวกร้อยครั้งที่หนึ่งสามครั้ง บวกร้อยครั้งที่สองบวกสิบครั้งที่สองนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมนะครับขีดขีดไว้อย่างนี้ก็ดี จุดจุดแต้มแต้มมานะครับ ทบทวนให้ถูกต้องอย่า สลับหลักกันนะครับ ร้อยครั้งที่หนึ่งร้อยครั้งที่สองสิบครั้งที่สองสิบครั้งที่สี่ บวกหน่วยครั้งที่สี่ ได้แล้วก็ ตั้งไว้ตรงนี้ เป็นเลขคงที่ครับแล้วก็บวกด้วยโค้ดสองตัวนี้ มาบวกกันนะครับสามบวกแปดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่นะครับ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่ สี่ก็วางตรงนี้นะ มาบวกโค้ดประจำ สี่บวกเจ็ดได้หนึ่งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง บวกแบบนี้ทุกครั้งก็จะได้ ตามสูตรนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะ หลักหน่วย หลักหน่วยนี้มันไม่ติดนะเอออาจารย์พิมพ์นี่ไป เอาแบบนี้นะครับ วางรางวัลที่หนึ่งนั่นแหละครับ แสนบวกหน่วยเอ้ยหมื่นบวกหน่วยบวกหน่วย บวกสิบครั้งที่หนึ่งหน่วยครั้งที่หนึ่ง หน่วย หน่วยครั้งที่หนึ่ง เดี๋ยวนะครับตัวนี้หมื่นบวกหน่วยบวกหน่วยนะ อ๋อตรงนี้หมื่นบวกหน่วยบวกหน่วย แล้วก็ สิบครั้งที่หนึ่งหน่วยครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ หน่วยครั้งที่สามนะครับจำตรงนี้ไว้นะ บวกโค้ดสอง สองแล้วก็ห้านะเดี๋ยวบวกให้ดู ไอ้ตรงบันทึกหน้าจอตรงนี้มันไม่ได้นะ มองไม่เห็นเลย นี่ครับ เป็นหน่วยครั้งที่สอง บวกโค้ดสามบวกห้านะครับตรงนี้นะ บวกกันเลยครับ หมื่นบวกหน่วย บวก หน่วยนะ สามบวกสามเป็นหกหกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสอง สองบวกเก้าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหก นะครับ ได้หกแล้ววางตรงนี้นะครับ แล้วก็บวกด้วยโค้ดสามหกบวกสามเป็นเก้าวางไว้ตรงนี้ เก้าบวกห้าเป็นสี่ตามนี้นะครับหวังว่าคงจะไม่งงนะครับ ตอนนี้อาจารย์ จะขยายดูครับเพราะว่า ถ้าตัวเล็กแล้วมันอยู่นอกกรอบบันทึกหน้าจอนะ นี่ จดไว้นะครับ เนี่ยนะ ได้เก้ากับสี่นะ โอเคครับทุกคนคงจะเข้าใจกันนะครับ วิธีการบวก เมื่อกี้ขยายแล้วนะตรงนี้นะ หน่วยครั้งที่สามนะครับนี่คือนี่ บวกตามนี้นะครับนี่อาจารย์ขีดไว้แล้วนะดูตรงนี้นะ สองขีด นี่หลักสิบนี่หลักหน่วย โอเค ครับสมัครแอดไลน์มาครับไลน์ปี เศรษฐีพันล้านหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ มีสิทธิ์ถูกรางวัลที่หนึ่งครับได้เปรียบกว่าช่องอื่นก็นะ นี่คือสถิติ เห็นเต็มๆนะครับแบบนี้เมื่อกี้วิธีการทำก็เห็นแล้วนะ งวดใหม่สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดก็ กลุ่มที่สามนี้ได้หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ สองเก้าสองสี่ จะชอบกลุ่มที่สามกลุ่มที่สองหรือกลุ่มที่หนึ่งเลือกเอานะครับ โอเคครับ คลิปนี้มีประโยชน์ ก็กดติดตามไว้นะครับกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับจะได้ให้กำลังใจ เอ ไอ มันจะได้ รู้ว่าช่องนี้ มีคนดูครับ ทุกคนก็จะได้สูตรเอาไปคำนวณเองบ้าง อาจารย์จะทยอยโพสต์สูตรให้คำนวณนะครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง หวังว่าคงไม่งงนะครับ